มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กู้ภัยสุดงง เจอมือปริศนาวางหน้าตักคนเจ็บ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เพียบ หลังจากที่มีการนำภาพชายท่านหนึ่งซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการถูกภรรยาทำร้ายร่างกาย จนบาดเจ็บและมีแผลแตกที่ศีรษะ และเจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางไปช่วยเหลือทำแผล และพาส่งตัวยังโรงพยาบาล เหตุเกิดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าหลังจากที่กู้ภัยมาดูรูปที่ถ่ายเอาไว้ขณะที่ทำแผลให้กับผู้บาดเจ็บพบว่าที่หน้าตักของผู้บาดเจ็บมีฝ่ามือปริศนาโผล่มาวางในตำแหน่งที่หลายคนมองว่าไม่น่าจะใช่มือของผู้บาดเจ็บเอง จนมีการนำภาพดังกล่าวไปโพสต์ลงใน Facebook เพื่อสอบถามความเห็นของชาวเน็ตค่ะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจนะคะ และออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ ซึ่งส่วนใหญ่มองว่าถ้าเป็นมือของคนเจ็บเองค่อนข้างที่จะยากสำหรับคนทั่วไปที่จะพักข้อมือได้ถึงขนาดนี้ โดยไม่เสียการทรงตัว เรื่องนี้นักข่าวเราพอเห็นเป็นกระแสก็ไม่รอช้าลงพื้นที่หาคำตอบ ให้นักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ ที่ได้เข้าไปช่วยเหลือ และเป็นผู้ที่ถ่ายรูปด้วยตัวเอง คือนายชุมพล เกียรติเพียรเลิศ อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู บอกว่าตนได้รับแจ้งจากสภ.บางพลีว่ามีเหตุสามีภรรยาทะเลาะกัน จึงเร่งไปที่เกิดเหตุและตรวจสอบ ส่วนประเด็นเรื่องรูปที่โพสต์ลงในโซเชียลเจ้าตัวได้เล่าว่าปกติ ถ้าลงพื้นที่จะต้องมีการถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มให้กับทางโรงพัก พอส่งไปเพื่อนก็ส่งข้อความมาว่าสังเกตดูที่มือของผู้บาดเจ็บว่ามันแปลกๆ เหมือนมีสามมือ ตนเองก็เลยลองสังเกตดู และลองโพสต์ถามในโซเชียลส่วนตัว ถามความคิดเห็นเพื่อนๆว่าคิดเหมือนกันหรือไม่ว่ามือในภาพมันดูแปลกๆ เหมือนมีสามมือ เจ้าตัวเล่าต่อว่าช่วงที่ทำแผลก็มีแค่เจ้าของร้านชำกับลูกค้าที่มานั่งดื่ม สองถึงสาม คน แล้วก็น้องอาสาอีกหนึ่งคนที่เข้าไปทำแผลให้ผู้บาดเจ็บ และตอนที่ถ่ายรูปก็ไม่ได้มีใครอยู่บริเวณนั้น หรือว่านั่งใกล้กับผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด ส่วนตัวแล้วก็เพื่อนอาสาลองทำมือคล้ายๆในรูปก็ทำไม่ได้ ก็เลยเกิดข้อสังเกตนี้ขึ้นและข้อสงสัย และเล่าต่อว่าผู้บาดเจ็บนั้นก็ไม่ได้มีบาดแผลที่ข้อมือแต่อย่างใดค่ะ ทั้งนี้นักข่าวของเราติดต่อไปยังชายผู้ได้รับบาดเจ็บในรูป ซึ่งเจ้าตัวขอไม่ให้ข่าวและไม่ขอให้ไปพบแต่อย่างใดนะคะ และยืนยันว่าเป็นมือของชายในรูปจริงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ